การเลือกตั้งที่จังหวัดเชียงรายน่าจับตาเพราะว่าถือว่ามีบ้านใหญ่หลายพรรคการเมืองทีเดียวนะครับที่จังหวัดเชียงรายส่วนที่พะเยาก็มีแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอยู่ที่จังหวัดพะเยาด้วยครับ ก่อนอื่นพาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงรายนะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับมี7เขตเลือกตั้งด้วยกันนะครับมีสสได้7คนเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาภาคประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนในจังหวัดเชียงรายมีการจัดเสวนาความคาดหวังการแก้ปัญหาในจังหวัดนะครับโดยประเด็นที่นักการเมืองแล้วก็ที่เป็นตัวแทนของแต่ละพรรคได้แสดงวิสัยทัศน์การแก้ปัญหานะครับเช่นเรื่องของปัญหาสารพิษในแม่น้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำรวกและก็แม่น้ำโขงที่ยังเป็นปัญหาหลักที่ยังไม่ถูกแก้อย่างจริงจังของรัฐบาลนะครับเพราะเป็นปัญหาระหว่างประเทศนะครับจะต้องให้รัฐบาลแก้ปัญหาเกินอำนาจของท้องถิ่นหรือว่าการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายก็เป็นเมืองรองด้านการท่องเที่ยวจะส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยการชูศิลปะอย่างไรเพื่อเพิ่มมูลค่าในเรื่องของการท่องเที่ยวรวมไปถึงการแก้ปัญหาน้ำท่วมที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็ฝุ่นควันด้วยนะครับที่จังหวัดเชียงรายเผชิญปัญหาเกือบทุกปีครับ
ทุกพรรคก็ต้องตอบโจทย์เดียวกันนะว่าเช่นตัวพรบอากาศสะอาดซึ่งมัน สำคัญมากสำหรับเชียงรายเกือบจะผ่านอยู่แล้วแต่มัน หยุดไปเพราะว่ายุบสภาเนี่ยแต่ละพรรคจะมีนโยบายเรื่องนี้ต่อไปยังไงแล้วก็เรื่องแม่น้ำกกก็กลายเป็นปัญหาสำคัญและในขณะเดียวกันผมคิดว่าไอ้เรื่องแม่น้ำกกกับเรื่องอากาศสะอาดเนี่ยอาจจะกลายเป็นจุดอ่อนของพรรคเพื่อไทยได้เหมือนกันเพราะว่าในช่วง2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย พรรคเพื่อไทยเองหรือแม้กระทั่งพรรคภูมิใจไทยเองเนี่ยไม่สามารถผลักดันสิ่งเหล่านี้ได้อย่างชัดเจนมากนักแต่กลับกันที่อาจจะเป็นพรรคประชาชนที่ได้เปรียบตรงจุดนี้หน่อยและก็ต้องยอมรับว่า เรื่องฝุ่นเรื่องแม่น้ำมันเป็นสิ่งที่คนเชียงรายให้ความสำคัญมากเพราะมันกระทบต่อวิถีชีวิตโดยตรงนะครับ
ส่วนการแข่งขันในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับอย่างที่บอกเป็นฐานเสียงของพรรคการเมืองใหญ่หลายพรรคนักวิชาการในพื้นที่จังหวัดเชียงรายประเมินว่าการแข่งขันการเมืองจะมีการแข่งขันระหว่าง 3-4 พรรคการเมืองใหญ่นะครับคือพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยพรรคกล้าธรรมแล้วก็บางพื้นที่จะมีการสอดแทรกจากพรรคการเมืองบ้านใหญ่นะครับพรรคภูมิใจไทยที่มีฐานการเมืองที่เข้มแข็งนะครับโดยเขตที่คาดว่าจะมีการแข่งขันสูงแล้วก็คะแนนห่างกันไม่มากนะครับเช่นที่เขต 7 อำเภอเชียงแสนอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายพื้นที่นี้นะครับเป็นพื้นที่เดิมของพรรคเพื่อไทยนะครับของนายพิเชษฐ์เชื้อเมืองพานแต่ก็ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองในประเด็นดึงงบประมาณลงพื้นที่ของตนเองนะครับจนมีการเลือกตั้งซ่อมและพรรคเพื่อไทยส่งนายสง่าพรหมเมืองเลือกตั้งซ่อมและชนะแล้วก็ลงรักษาแชมป์ในครั้งนี้นะครับขณะเดียวกันเขต 7นะครับภูมิใจไทยก็มีการส่งนายเสกสรรเชื้อเมืองพานลงแข่งขันด้วยส่วนพรรคกล้าธรรมนะครับส่งนายสุธีรพงษ์วันชัยธนวงศ์อดีตรองนายกอบจเชียงรายแล้วก็สมาชิกอบจเชียงรายหลายสมัยนะครับซึ่งเป็นน้องชายของนางอธิตาธรวันชัยธนวงศ์นายกอบจคนเชียงรายปัจจุบันนะครับขณะเดียวกันนะครับพรรคประชาชนก็ส่งนายสุทัศน์ยาละลงสมัครด้วยนะครับ ส่วนอีกพื้นที่นะครับที่คาดว่าจะมีการแข่งขันสูสีคือพื้นที่เขต 6 อำเภอแม่สายอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับพื้นที่แห่งนี้แชมป์เก่าเป็นของพรรคประชาชนนะครับนางจุฬาลักษณ์ขันสุธรรมครั้งนี้ก็ลงสมัครอีกครั้งนะครับโดยมีคู่แข่งสำคัญจากพรรคกล้าธรรมนะครับแล้วก็พรรคเพื่อไทยนะครับครั้งนี้ก็ส่งผู้สมัครด้วยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงแล้วก็ทำงานในพื้นที่โดยส่งนายชัยยนต์ศรีสมุทรอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลแม่สายนะครับแล้วก็อดีตสจ.เชียงรายซึ่งก็มีฐานการเมืองท้องถิ่นที่แข็งแรงพิสูจน์ได้จากเหตุการณ์น้ำท่วมอำเภอแม่สายซึ่งเช่นเดียวกันนะครับส่วนพรรคกล้าธรรมก็ส่งนางมนทิชาชัยบานก็มีบทบาทสำคัญมูลนิธิธรรมนัสพรหมเผ่านะครับที่ช่วยเหลือน้ำท่วมในพื้นที่อำเภอแม่สายเช่นเดียวกันครับ
เกิดกระแสคนที่รักตัวสสเขต ครับคือเขาจะเลือกที่คนเขาไม่ได้เลือกที่พรรค คนไม่ว่าจะอยู่พรรคไหนเขาจะมุ่งเป้าคนนั้นซึ่งกระแสการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าพรรคเนี่ยคือมันไกลจากชาวบ้าน นะครับเพราะชาวบ้านจริงๆเนี่ยในพื้นที่เขาก็เลือกคนที่เขาเข้าถึงง่าย นะครับในเชิงสสเขตนะครับ อันนี้การแข่งขันสูงมาก พรรคการเมืองที่มีการแข่งขันสูงณขณะนี้นะมีอยู่4พรรคการเมือง นะครับ หนึ่งเลยก็คือเพื่อไทยสองเลยก็คือ กล้าทำ นะครับอันที่สามเลยเนี่ยพรรคการเมืองที่สามก็คือพรรคภูมิใจไทย แต่พรรคการเมืองพรรคประชาชนเนี่ยคือ กระแสการลงพื้นที่เนี่ยในที่ผมสัมผัสมาเนี่ยคือน้อยอยู่นะครับแต่เป็นอิงกระแสจากคนรุ่นใหม่
ส่วนพื้นที่เขตเลือกตั้งอื่นๆของจังหวัดเชียงรายนะครับก็จะเป็นการแข่งขันบ้านใหญ่ในจังหวัดตระกูลการเมืองนะครับอย่างเช่นตระกูลเตชะธีรวัฒน์ที่ลงพื้นที่ในนามของเพื่อไทย2เขตเลือกตั้งนะครับในพื้นที่อำเภอพานอำเภอแม่สวยอำเภอเวียงป่าเป้าส่วนตระกูลจงสุธนามณีนะครับก็ลงในนามของพรรคเพื่อไทยในพื้นที่ของอำเภอเมืองนะครับส่วนบ้านใหญ่วันชัยธนวงศ์นะครับก็ส่งลงพื้นที่อำเภอเทิงในนามของพรรคภูมิใจไทยแล้วก็ตระกูลติยภัยรัตน์นะครับก็ส่งลงพื้นที่รักษาฐานที่มั่นเดิมของตัวเองนะครับในพื้นที่อำเภอแม่จันนะครับโดยคู่แข่งที่สำคัญนะครับก็จะเป็นพรรคประชาชนและพรรคกล้าธรรมนะครับที่เข้ามาสอดแทรกอยู่นะครับ การเมืองที่จังหวัดเชียงรายเป็นการเมืองบ้านใหญ่นะครับส่วนที่พะเยานะครับก็จะมีการหลอมรวมบ้านใหญ่ของพรรคการเมืองนะครับซึ่งการเลือกตั้งที่จังหวัดพะเยาอาจจะแตกต่างกับที่จังหวัดเชียงรายบ้างนะครับซึ่งจะมีการชูนโยบายของท้องถิ่นนิยมหรือว่าจังหวัดนิยมด้วยนะครับการลงพื้นที่หาเสียงของจังหวัดพะเยาจะเป็นยังไงติดตามได้จากรายงานครับ
ดังนั้นคนเชียงรายกับคนพะเยาคนอันเดียวกัน ท่านลองใจเขาเจื้อพันเก่ามาเมินละ มันถึงเวลานะครับที่พี่น้องคนเชียงรายอยากจะหันมาใจเขาเจื้อพันใหม่ นะครับ เลือกตั้งครั้งนี้ครั้งที่8พี่น้องลองหันมาใจบริการพรรคน้องใหม่ พรรคของคนเมืองเหนือท่านหัวหน้าพรรคก็บอกเลยว่าพรรคนี้ไม่ต้องเป็นอีแอบ เจ้าของพรรคก็คนเมืองเหนือ
การชูนโยบายพัฒนาจังหวัดพะเยาโดยเฉพาะการท่องเที่ยวในช่วงปีใหม่ที่ผ่านมาถูกนำมาปราศัยหาเสียงในจังหวัดเชียงราย
พี่น้อง ผมถามมาตั้งแต่ปี 2500 เอาของท่านอภัสราหงสกุล
เพราะรายได้หลักจากการท่องเที่ยวถือว่าเป็นรายได้หลักของจังหวัดเชียงราย
จำได้นะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับ
ส่วนการชูนโยบายคนจังหวัดพะเยาและเชียงรายมีสายเลือดเดียวกันเพราะแยกจังหวัดเมื่อปี 2520 นักวิชาการจากม.พะเยามองว่าคือนโยบายหาเสียงท้องถิ่นนิยมหรือจังหวัดนิยมของพรรคกล้าธรรมที่ชูจุดเด่นของพรรคคนท้องถิ่น
รู้เบอร์หมดแล้ว
ไม่ใช่ตระกูลใดตระกูลหนึ่งละ มันเป็นการหลอมรวมตระกูลการเมืองที่สำคัญของพะเยานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลเดิมก็คือตันบรรจง ตระกูลพรหมเผ่าที่มีบทบาทปัจจุบันและตระกูลศรีวิราช
พูดง่ายๆที่เคยแข่งขันกันตอนนี้
รวมกันหมดนะครับ รวมกันหมดเพื่อใช้โมเดล จังหวัดนิยมนะครับ แนวคิดทางวิชาการเขาเรียกว่าแนวคิดจังหวัดนิยม ก็คือ เป็นคนบ้านเดียวกันแล้วก็ร่วมขับเคลื่อนพัฒนา พะเยาไปด้วยกัน
แต่หากจะวิเคราะห์การเลือกตั้ง 8 กุมภาพันธ์นี้นักวิชาการม.พะเยาระบุว่าอาจไม่ดุเดือดแต่จะคึกคักและมีสีสันทางการเมืองโดยเฉพาะเขตหนึ่งพื้นที่อำเภอเมืองและอำเภอแม่ใจที่เป็นที่ตั้งของสถานศึกษาและศูนย์ราชการที่มีความตื่นตัวทางการเมืองสูง ขณะที่บรรยากาศการหาเสียงโดยเฉพาะในพื้นที่เขตหนึ่งพรรคกล้าธรรมส่งนายอัคราพรหมเผ่าน้องชายร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าลงรักษาพื้นที่การหาเสียงจะเน้นรถแห่ตามพื้นที่ต่างๆส่วนพรรคเพื่อไทยส่งนายวิชัยชัยมงคลอดีตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดหรือปปส.ลงชิงชัย ทำให้ถูกจับตาเพราะเป็นอดีตข้าราชการระดับสูง ส่วนการหาเสียงจะเน้นเจาะลงพื้นที่ชุมชนต่างๆเพื่อรับฟังปัญหาของชาวบ้านเพื่อเข้ามาช่วยแก้ปัญหาโดยเฉพาะปากท้องและยาเสพติด
ผมก็จะเน้นในเรื่องของการเอานโยบายของพรรคเนี่ย ไปพบพี่น้องประชาชนให้มากที่สุด แล้วก็ ผมเป็นอดีตเลขาธิการปปส.เนี่ยก็จะมองเห็นว่ายาเสพติดมันเป็นปัญหาทั่วประเทศที่แพร่ระบาด ผมก็จะเอาเรื่อง การแก้ไขปัญหายาเสพติดเนี่ยเพราะไปหลายที่ไปเนี่ยก็มีชาวบ้านมาถามว่า มีลูกหลานติดยามีอะไรจะทำยังไงเนี่ยผมซึ่งอันนี้ผมก็ได้ทำเป็นแผนทำอะไรไว้ให้กับพรรคเพื่อไทยไว้เรียบร้อยแล้วครับ เป็นแผนที่เอาไปปฏิบัติได้ ว่ามันจะต้องแก้ไขยังไงให้มันตรงจุด
ส่วนพรรคประชาชนส่งนายนิสาบุญนัดดาลงสมัครในพื้นที่เขตหนึ่งการหาเสียงจะเน้นลงพื้นที่ชุมชนโดยฐานเสียงสำคัญยังเป็นพื้นที่เขตเมืองและคนรุ่นใหม่ที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง
เปิดฉากทัศน์ของคนพะเยาให้มีความตื่นรู้ทางการเมือง เห็นวิเคราะห์แล้วก็มากมายนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของงานในสภาที่จะช่วย สร้างการเปรียบเทียบได้นะครับ เราทำงานเป็นนี้ด้วยกันระหว่างในเชิงพื้นที่แล้วก็ในเชิงสภาเป็นนี้ด้วยกันครับ อันนี้เพื่อพิสูจน์ใจของประชาชน ฉะนั้น ในเรื่องของคู่แข่ง คุณอัครานะครับ หรือว่าคุณธรรมนัสเองที่ไปลงปาร์ตี้ลิสต์หรือว่าเพื่อไทยตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าแต่ละท่านก็มีความตั้งใจจะทำเพื่อพะเยาทั้งนั้นนะครับ เราก็มีในแบบของเราเนาะเราก็ต้อง ทำในแบบของเราให้มันดีที่สุดนะครับ
สำหรับจังหวัดพะเยาแบ่งเขตเลือกตั้งออกเป็น3เขต เขต1พื้นที่อำเภอเมืองอำเภอแม่ใจ เขต2อำเภอเชียงคำอำเภอจุนและอำเภอภูซางและพื้นที่เขต3อำเภอดอกคำใต้ภูกำยาวปงและเชียงม่วน โดยการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาพรรคพลังประชารัฐโดยร้อยเอกธรรมนัสเป็นแกนนำกวาดสสได้ทั้ง3เขต โดยครั้งนี้ก็ส่งในผู้สมัครในนามพรรคกล้าธรรมโดยหวังกวาดสสทั้ง3เขต ไม่ต่างจากพรรคประชาชนและพรรคเพื่อไทยก็หวังปักหมุดในพื้นที่บ้านใหญ่ของพรรคกล้าธรรมเช่นเดียวกันโดยถือเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีและจุดเปลี่ยนการเมืองของจังหวัดพะเยา
และพะเยาเนี่ยเลือกตั้งทุกครั้งทุกระดับคอการเมืองเขาประเมินนะคะว่าบ้านใหญ่ตระกูลดังทายาททางการเมืองเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบนะคะแต่ว่าสนามเลือกตั้งปี 69 เนี่ยมีความเป็นไปได้นะคะว่าเกมจะพลิกหรือว่ามีปัจจัยอะไรที่จะเข้ามาแทรกได้บ้าง
จากที่คุยกับนักวิชาการทั้งที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็จังหวัดพะเยาก็มองว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่ถ้าที่เชียงรายนะครับจะไม่ได้มีพรรคใดพรรคหนึ่งได้คะแนนไปเบ็ดเสร็จเด็ดขาดทั้ง7เขตนะครับก็จะมีสูสีในหลายๆเขตนะครับส่วนที่พะเยานะครับแม้จะเป็นบ้านใหญ่ของพรรคกล้าธรรมแต่ว่าจุดเปลี่ยนที่สำคัญของที่เชียงรายแล้วก็พะเยาคือกลุ่ม นักการเมืองที่กลุ่มประชาชนนะครับที่อยู่ในพื้นที่เขตเมืองแล้วก็เสียงของคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับจะทำให้การเมืองทั้งสองจังหวัดนี้เปลี่ยนแปลงหรือไม่ครับคุณออนศินีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องไปชี้วัดที่คะแนนจากคูหาเลือกตั้งนะคะขอบคุณคุณโกวิทค่ะ